สวัสดีครับ ค่ะ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมตช์วีค 6 ของ UEFA Champions League ฤดูกาลเศษ 2024 ส่วน 25 สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทีมต่างๆ ต้องแข่งขันเพื่อคว้าตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ เราจะมาดูรายละเอียดโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด รวมถึงสถานการณ์ของแต่ละทีมในกลุ่มต่างๆ ต้องแข่งขันเพื่อคว้าตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ เราจะมาดูรายละเอียดโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด รวมถึงสถานการณ์ของแต่ละทีมในกลุ่มต่างๆ Girona หวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ต่อหน้าแฟนบอลในบ้านตนเอง ผลการแข่งขันในกลุ่มนี้ยังมีผลกระทบต่อทีมอื่นในกลุ่มเช่นกัน ดินาโมซาเกร็บพบเซลติก การแข่งขันที่เต็มไปด้วยความกดดัน ดินาโมและเซลติกต้องการ 3 แต้มเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบ การดวลครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งของทั้งสองทีม Atalanta พบเรอัลมาดริด เกมบิ๊กแมตช์ที่ Atalanta จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดทั้งสองทีมมีเป้าหมายชัดเจนในการครองตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม B โดยเฉพาะมาดริดที่ต้องการลบภาพการเล่นที่สะดุดในรอบแบ่งกลุ่มก่อนหน้านี้ เลเวอร์คูเซ่นพบอินเตอร์มิลาน การพบกันระหว่างสองทีมใหญ่ในกลุ่ม C ที่ต้องการ 3 แต้มเพื่อการันตีการผ่านเข้ารอบอินเตอร์มิลานหวังพึ่งแนวรุกที่กำลังร้อนแรง ส่วนเลเวอร์คูเซ่นมีความมั่นใจจากฟอร์มในบ้านที่ดีเยี่ยม คลับบรูซพบสปอร์ติ้งซีพี เกมสำคัญของทั้งสองทีมที่กำลังเบียดแย่งตำแหน่งในกลุ่ม F บรูซจะต้องใช้โอกาสในบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขณะที่สปอร์ติ้งซีพีกำลังมองหาผลการแข่งขันที่จะช่วยให้พวกเขามีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบ ไลป์ซิกพบแอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่ากำลังทำผลงานได้ดีในการแข่งขันปีนี้ พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับไลป์ซิกที่เล่นในบ้านและต้องการเรียกศรัทธาจากแฟนบอลหลังจากผลงานที่น่าผิดหวังในรอบก่อนหน้า RB ซัลแซดบุกพบ PSG PSG ต้องการชัยชนะอย่างยิ่งยวดเพื่อรักษาความหวังในการเข้ารอบ โดยมีซู ชัคตาโดเนสพบบาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นมิวนิกที่การันตีการเข้ารอบแล้วอาจพักนักเตะตัวหลักบางส่วนในเกมนี้ แต่ยังต้องการจบด้วยอันดับหนึ่งของกลุ่ม ส่วนชัคตาต้องการอย่างน้อย1แต้มเพื่อเพิ่มโอกาสเข้ารอบ เบรสพบ PSV ทีมเบรสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ PSV ในเกมที่มีผลสำคัญต่อทีมเยือนในการลุ้นผ่านเข้ารอบ PSV หวังคว้าชัยชนะเพื่อการันตีการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ แต่เบรสก็พร้อมสู้เพื่อแฟนบอลในสนามของตัวเอง คาดว่าเกมนี้จะเต็มไปด้วยความดุเดือดตั้งแต่นาทีแรก และนี่คือตารางการแข่งขันนัดที่ 6 ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ในคืนนี้ อย่าลืมติดตามผลการแข่งขันและไฮไลท์หลังจบการแข่งขัน ได้ที่นี่เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาก่อน